แนะนำอโกลนีมาสำหรับมือใหม่เรียนรู้ในวันนี้ ต้นที่เห็นนี้ก็สีใบสวยงาม สีสว่างออกสว่าง กำลังออกดอก ดอกโน้มลงมาแบบนี้ แนะนำให้ ดึงดอกออกให้หมด พอมันเริ่มมีอาการที่เปื่อยนะคะ ดอกเริ่มเปื่อย เริ่ม ที่จะเป็นสีน้ำตาลเริ่มมดจะเข้ามา แทะ มาไต่มาตอมมากัด และก็จะเกิดเชื้อโรคเพิ่มขึ้นมาได้นะคะ แนะนำให้ดึงออกให้หมดเลย กดที่ต้นเอาไว้แล้วก็ดึงออกทั้งยวงเลยนะคะ ก็การขยายพันธุ์ต้นนี้มันขึ้นข้อลำแล้วนะคะ เราสามารถตัดยกยอดแล้วนำข้อไปปักชำ ให้เขาเกิดต้นใหม่นะคะ ดึงออกให้หมดเลย มันจะออกทั้งยวงแบบนี้นะคะ เอาทิ้งไปมดเริ่มมา ใบ เสียหายใบที่เหลืองๆก็ตัดออกไปได้ ส่วนต้นถ้าต้นสูงแบบนี้เดี๋ยวจะ ตอนได้นะคะ ตัวนี้เราสามารถตอนอโกลนีมาที่ต้นสูงๆ ตอนแล้วรากเขาจะออกเร็ว แล้วก็นำไปปลูก โอกาสที่จะฟื้นตัวมันก็เร็วเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวตอนให้ดูในคลิปถัดไปค่ะ